สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seedtop สิบ นะครับ รายการที่จะมาจัดอันดับเรื่องราวต่างๆในโลกภาพยนตร์ และในตอนนี้เราก็จะมาจัดอันดับวีรกรรมสุดประทับใจในหนังซุปเปอร์ฮีโร่กันนะครับ เอาล่ะ เราไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ สิบ กัปตันอเมริกา The Winter Soldier เมื่อองค์กรวายร้ายไฮด้าได้แทรกซึมอยู่ในชิลด์และมันมีแผนที่จะปล่อยยานเหาะขึ้นฟ้าเพื่อสังหารชีวิตผู้คนบริสุทธิ์นับล้านคน กัปตันอเมริกาจึงต้องขึ้นไปบนยานเหาะเพื่อเปลี่ยนแผ่นเซิร์ฟเวอร์ภายในยานไม่ให้ไฮด้าควบคุมยานได้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเมื่อเขาต้องต่อสู้กับเพื่อนเก่าอย่าง Winter Soldier ที่คอยขัดขวาง ความประทับใจในฉากนี้ของผมก็คือการที่ได้เห็นกัปตันอเมริกาฮีโร่ที่สุดแสนจะธรรมดาไม่มีพลังเว่อร์ๆแต่สามารถที่จะช่วยชีวิตผู้คนนับล้านเอาไว้ได้ ผมนี่ถึงกับหลงรักกัปตันอเมริกาขึ้นมาทันทีเมื่อได้ดูฉากฉากนี้ อันดับที่ เก้า Man of Steel ในช่วงที่คลาร์ก เคนต์กำลังออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาได้เข้าไปทำงานเป็นลูกเรือของชาวประมง วันหนึ่งเรือก็ได้พบกับแท่งขุดเจาะน้ำมันที่กำลังระเบิด และยังมีคนติดอยู่ในนั้น คลาร์กจึงตัดสินใจบุกเดี่ยวฝ่ากองไฟเข้าไปช่วยผู้คนออกมา จนสามารถช่วยผู้คนออกมาได้สำเร็จ แต่คลาร์กก็ต้องเสียสละตัวเอง ยืนแบกเสาของแท่งขุดเจาะเอาไว้ จนตัวเองต้องตกลงไปในทะเล อันดับที่ แปด X-Men First Class ในขณะที่พวกทหารพากันระดมยิงขีปนาวุธมาบนเกาะร้างเพื่อสังหารเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์บนเกาะ แต่แมกนีโตที่มีพลังควบคุมโลหะก็ใช้พลังหยุดขีปนาวุธเอาไว้ได้ และได้ใช้มันยิงโต้กลับไป ซึ่งแน่นอนว่าชาวเซเวียต้องเข้ามาขัดขวาง สุดท้ายแม้ว่าชาวจะทำสำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมากับการสูญเสียประสาทสัมผัสในการเดิน ทำให้พิการเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต และมิตรภาพระหว่างเขากับแมกนีโตก็ต้องพังทลายลงณที่แห่งนั้นเช่นกัน อันดับที่ เจ็ด Superman Return เพราะแผนร้ายของเล็กลูเทอร์ทำให้เครื่องบินโดยสารลำหนึ่งที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อไปปล่อยจรวด เกิดเสียการควบคุมและกำลังดิ่งลงสู่พื้น ซึ่งในนั้นก็มีผู้โดยสารและนักข่าวอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นคือลูอิสเลน หวานใจของซูเปอร์แมนนั่นเอง แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆซูเปอร์แมนที่หายตัวไปนานหลายปี ก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง และได้ช่วยเหลือทุกคนให้รอดปลอดภัยในที่สุด อันดับที่ หก ไอรอนแมน สาม แมนดารินผู้ชั่วร้ายได้ส่งลูกน้องขึ้นไปบนเครื่องบินโดยสารของประธานาธิบดี และได้ระเบิดประตูเครื่องบินออกทำให้ผู้โดยสารทุกคนปลิวออกมาจากเครื่อง แต่โชคยังดีที่ได้ไอรอนแมนบินมาช่วย แต่เพราะจำนวนคนที่มากเกินไปทำให้ไอรอนแมนต้องใช้วิธีที่สุดแสนจะพิสดารในการช่วย โดยการให้ทุกคนจับมือกันไว้เป็นทอดๆ ซึ่งเป็นการให้ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง อันดับที่ ห้า The Amazing Spider-Man มนุษย์กิ้งก่าผู้บ้าคลั่งออกอาละวาดบนสะพานสร้างความวุ่นวายไปทั่ว สไปเดอร์แมนจึงต้องเข้ามาแก้ไขวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ เขาได้เข้าไปช่วยชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งที่ติดอยู่ในรถ และได้สอนให้เด็กคนนั้นรู้จักกับความกล้าหาญ ส่วนตัวเขาก็ได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้คนมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจและมีค่ามากแค่ไหน อันดับที่สี่ Fantastic Four การปรากฏตัวของเบนกริม มนุษย์หินจากสี่พลังกายสิทธิ์สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนที่สัญจรไปมาบนสะพานเป็นอย่างมาก เพราะรูปร่างหน้าตาที่ประดุจดังอสุรกายของเขานั่นเอง ซึ่งมันบานปลายจนเกิดเหตุระเบิดขึ้นบนสะพานเข้าไปอีก รถดับเพลิงที่กำลังเดินทางมาจะถึงที่เกิดเหตุก็ดันพลาดเสียหลักเกือบจะตกลงจากสะพาน แต่ก็ได้เบนเข้ามาช่วยไว้ได้ทันการ ผู้คนจึงพากันปรบมือชื่นชมในวีรกรรมประดุจดังฮีโร่ที่เบนทำ พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้หน้าตาจะน่ากลัว แต่มันไม่ได้สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญก็คือจิตใจที่อยู่ข้างในต่างหาก ที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนดีแค่ไหน อันดับที่สาม สไปเดอร์แมน กรีนกรอบบินวายร้ายตัวฉกาจของสไปเดอร์แมนเกิดคิดอยากจะลองใจไอ้แมงมุมขึ้นมา ว่าจะเป็นยังไงถ้าเขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น โดยการจับตัวแมรี่เจน แล้วก็เด็กๆที่ติดอยู่ในกระเช้าลอยฟ้ามาปล่อยพร้อมๆกัน และให้สไปเดอร์แมนเลือกช่วยแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สไปเดอร์แมนกลับเลือกที่จะช่วยทั้งสองอย่าง ซึ่งมันก็สร้างความลำบากให้กับเขาไม่น้อย แต่ก็ยังได้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นมาโห่ร้องให้กำลังใจสไปเดอร์แมน จนในที่สุดไอ้แมงมุมของเราก็ทำสำเร็จ อันดับที่สอง สไปเดอร์แมน สอง ถ้าพูดถึงวีรกรรมเด็ดๆของเหล่าฮีโร่ในโลกภาพยนตร์แล้ว วีรกรรมการหยุดรถไฟของสไปเดอร์แมนในหนังเรื่องนี้คงต้องถูกหยิบไปพูดถึงอยู่บ่อยๆแน่ๆ เพราะมันเป็นฉากที่น่าจดจำและน่าประทับใจจริงๆ สไปเดอร์แมนต้องทุ่มเทกำลังและความสามารถทุกอย่างที่มีเพื่อหยุดรถไฟนี้ให้ได้ ซึ่งเมื่อเขาทำสำเร็จสิ่งที่เขาได้รับก็คือรอยยิ้มของทุกคนบนรถไฟที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคำขอบคุณ และอันดับที่หนึ่ง Kick Ass เดฟ เด็กหนุ่มที่บ้าซุปเปอร์ฮีโร่ขึ้นสมอง ได้ลองแต่งตัวเป็นฮีโร่ออกไปปราบเหล่าร้ายจริงๆ ด้วยตัวเอง คืนหนึ่งเขาได้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังถูกชายหนุ่มอีกกลุ่มรุมซ้อมอย่างไร้ความปราณี เขาจึงตรงเข้าไปช่วยทันที ที่น่าประทับใจก็คือ เขาไม่มีทั้งพลังพิเศษ ไม่ได้เก่งกาจเหนือคนทั่วไป แต่เขาก็สู้สุดใจเพื่อปกป้องคนบริสุทธิ์ มันได้สอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าใครก็สามารถที่จะเป็นฮีโร่ได้ ขอแค่กล้าที่จะทำความดี ซึ่งคุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปช่วยคนที่กำลังถูกรุมยำอยู่ก็ได้ คุณแค่ทำเรื่องง่ายๆ เช่นช่วยคนแก่ข้ามถนน แค่นี้คุณก็เป็นฮีโร่แล้ว ผมจึงเลือกให้ฉากนี้อยู่ในอันดับหนึ่งนั่นเอง เพราะมันประทับใจผมจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สิบ อันดับของเราในวันนี้ อันดับแรกผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า สิบ อันดับที่ท่านผู้ชมได้ชมในวันนี้ ไม่ได้มีการอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลไหนทั้งสิ้น หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ และตอนนี้ผมก็มี Facebook Fanpage เป็นของตัวเองแล้ว เข้าไปกดไลค์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย เอาล่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ